ไปเลยของกินกันบ้างกับเจ้าของร้านนมจีนในจังหวัดกระบี่ใจดีนะครับทำเพื่อน้องยิงออม
ให้กินฟรีและ
โอ้กินฟรีนะ
นะคะให้เด็กอายุที่ต่ำว่าเจ็ดขวบกินฟรีค่ะหลังจากที่ต้องเผชิญโควิด
ครับ
สิบเก้า นะคะหยุดไปเกือบสามปีเลยค่ะ
อืม ครับ
โดยนางปรีดานอบน้อมนะคะเจ้าของร้านนมจีนน้องเศร้าซาค่าซ่องซอยลุงรมนะคะตำบลทับปริกอำเภอเมืองกระบี่ค่ะเขาก็ได้พูดถึงแนวคิดในการเปิดให้เด็กอายุต่ำว่าเจ็ดปีไปกินฟรี
ครับ
ว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาค่ะตัวเองต้องหยุดขายนมจีนไปเกือบสามปีค่ะทำให้ตัวเองแล้วก็สามีเนี่ยก็กลับมาว่าเออเดี๋ยวจะมาเปิดค่ายนมจีนกันอีกครั้งนึงแต่ว่าต้องลดต้นทุนนะก็คือจะต้องไม่เช้าร้านค่ะส่วนอุปกรณ์อื่นๆนี่มีพร้อมแมทแล้วจึงคิดว่าถ้าหากมาเปิดให้บริการในบ้านสวนก็น่าจะเหมาะนะเพราะว่าบ้านสวนของบรรยากาศดีพี่เบาเกลี้ยงมีสระน้ำมีสวนย่อมมีพันไม้มากมายที่ตัวเองแล้วก็สร้างมีช่วยกันปลูกช่วยกันตกแต่งเอาไว้มีตัวอาคารโล่งอากาศถ่ายเทสะดวกอยู่แล้วเอาไว้นั่งเล่นแล้วก็รับรองเพื่อนฝูงเวลามาเยี่ยมนั่นเองค่ะ
อืม ครับซึ่งหลังจากเปิดร้านมาได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนก็มีลูกค้าให้การตอบรับดีมากนะครับมีลูกค้าเดินทางเข้าร้านอย่างไม่ขาดสายเพราะลูกค้าติดใจในบรรยากาศและก็รสชาติของนมจีนที่มีความเข้มข้นนะครับนะน้ำแกงก็มีให้เลือกหลายอย่างเปิดเจ็ดโมงถึงถึงบ่ายโมงนมจีนจานละสามสิบบาทเสิร์ฟด้วยผักสดๆสะอาดอีกทั้งไก่ทอดร้อนๆชิ้นละยี่สิบบาทขนมหวานถ้วยละสิบห้าบาทพร้อมด้วยอาหารตามสั่งหากลูกค้าต้องการที่สำคัญเด็กอายุต่ำกว่าเจ็ดปีกินฟรีนะครับเพราะต้องแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายกับผู้ปกครองน้องยิ่งออมสามารถพาลูกไปกินได้นะครับนะให้ลูกไปตักเราได้กินฟรีด้วย
อืม นั่นแหละนะคะน้ำแกงไล่มอหนูแหละนะ โอ้เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้ยิ้มได้ในข้าววันนี้นะ
ครับ ครับ